สวัสดีครับภาคินนะครับภาคินเซเลริโอนะครับวันนี้นะครับจะพาเจ้าเซเลริโอนะครับไปที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้นะครับ จะไปขอพันธุ์ไม้ ซึ่งเขาให้คนหนึ่งเนี่ยสูงสุดประมาณ 2,000 กล้านะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันจุได้เท่าไหร่นะครับ ก็เอกสารที่ต้องเตรียมไปนะครับ ก็จะมี ตัว สำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ เป็นในส่วนของ สำเนาโฉนดที่ดินนะครับ ตัวนี้นะครับก็นำติดไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ก็ไปเจอกันที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่าง การเดินทางนะไปเอา พันธุ์กล้าไม้นะครับ ก็ ที่ภาคินเลือกไปเอาพันธุ์กล้าไม้เนี่ย เพราะว่ามันจะ ลดระยะเวลานะครับในการ ปลูกนะครับ ในการปลูกต้นไม้เนี่ยในช่วงของการ เพาะเมล็ดนะครับ ก็ เป็นเดือนเหมือนกันนะกว่ามันจะ โตเป็นต้นมาออกมาเป็นคืบนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้ ต้นกว้างต้นสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยดีกว่า ระหว่างนี้ก็ เดินทางไปพร้อมกันนะครับ โอเค ครับและภาคินก็มาถึงสถานีเพาะชำกล้าไม้แม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ ที่ภาคินเลือกมาที่นี่เพราะว่าใกล้บ้านที่สุดนะครับ พอมาถึงแล้ว ก็ยื่นเอกสารนะครับ ที่เตรียมมาแล้วก็ลงทะเบียนเพื่อขอรับต้นไม้นะครับ จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะนำเราไปที่จุด บริการแจกกล้าไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี พันธุ์กล้าไม้ต่างๆนะครับ ที่เอาไว้แจกนะครับ ซึ่งบางรายการเนี่ยไม่มีใน เอกสารนะครับ ก็ขอเจ้าหน้าที่เขาเพิ่มได้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะ ไปเขียนเพิ่มให้นะครับ
ขอไปอีกได้ไหมครับ
ครับแล้วในวันนี้นะครับภาคินก็ได้กล้าไม้นะครับ มามากกว่า 500 ต้นนะครับ ที่ภาคินขอมานะครับ ก็จะมี ไม้ยูคานะครับกล้าไม้ยูคาเนี่ยอยู่ประมาณ 200 ต้นนะครับ กล้าไม้สัก 200 ต้นนะครับ มีลูกหว้านะครับ 20 ต้น ไผ่ ซางป่านะครับอีก 20 แล้วก็ ทองอุไรนะครับ 20
ยังได้อีกครับ
แล้วก็จีปาถะอีกนิดหน่อยครับ ก็ประมาณ 500 ต้นนะครับ ที่ใส่ เซเลมานะครับ ครับก่อนจากกันไปนะครับภาคินก็ขอขอบคุณศูนย์เพาะชำกล้าไม้แม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ ที่บริการเพาะกล้าไม้เอาไว้แจกประชาชนนะครับ แล้วก็ภาคินก็ได้ไปรับมาด้วยนะครับ ในการเข้าไปใช้บริการครั้งนี้ครับก็บริการได้ดีแบบ มากๆเลยครับ เจ้าหน้าที่หลายคนมาช่วยกันนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปขอ พันธุ์กล้าไม้นะครับ ใกล้บ้านได้นะครับ ก็มีอยู่หลายศูนย์เลยนะครับ ก็ อย่างไรแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับภาคินก็ต้องขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ภาคินนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ